ดี
พูดนะ
เออสี่ก่อน
นายอย่าสะบัดแข้งนะมันหลุด
เออแบบนี้ก่อนแบบนี้ก่อนเดี๋ยว
ยังฟ้าเฝ้าขึ้นมาตัว
เอานี่ไปให้
กลางเลย มาหันที่เนาะ
<laughs> แม่น ว่าลงลึกกว่านี้จักหน่อยพอดีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
สวัสดีครับผมเบลอีสานบ้านๆครับผมมื้อนี้นะครับก็พามา ออกล่าบูปลาบูดงครับ มื้อนี้
โอ้ยเอามาแต่เว้นเอาหักปลาหน่อยเด้อมื้อนี้เด้อบาทเด้อ
มื้อนี้
นะครับ
เอามาแต่เว้นเอาหักปลาหน่อยเด้อมื้อนี้เด้อ
นักลงบ่
หักปลาหน่อยติ
หันหมอหันเอาถือหามานำเนาะ ทางดอกคนที่เที่ยวนำ
เฮ็ดเปลี่ยนให้ถอคนสิเที่ยวนำ มาครับมื้อนี้ก็สิพามาหาว่านปลาขาวครับผม
ตอนว่าดี
มาตะเวนแหน่จักหน่อยครับสิได้มี
จังหวัด
สิได้เห็นทางกลับ
มาไต้เขียดแล้วเดี๋ยวว่า ไปก็ไปทั่วว่าซั่น
เอออู้ เป็นหยังนี่
อย่าลวด เมื่อนั้นเมื่อบ่มีไฟ
<laughs> ปาดโธ่ทางแหม เออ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  ไปครับทางลงห้วย ครับผม ไปเบิ่งกันครับ
ไปครับได้ เรียกไปอีกทางอยู่กัน
โคตรแท้ หนึ่งสองเนี่ยเดี๋ยว
หนึ่งสองสามได้ไหมติ
จะจอบ
ปานตื่นน้ำบ่มันสิขึ้นเนาะ
นี่นี่จะเอาไปนั่ง
นี่เสีย
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เพิ่นออกมา เดี๋ยวไอ้เพิ่นออกมาบ่ยากดอก ไอ้สัตว์มานั่นแล้ว
ปล่อยกระซับมาคือกัน
คุณเจ้าของเจ้าหุ่น
มันนั่นคือวันข้างซ้ายมันคือวันข้างขวา
มันเหลือเหลือตัวเดียวนึงยาสูบ
ไป
น่ะ
ยาสูบ
กะวันยังกี่ตามาตาพัดใดเด้อ
อ้าแม่นบ่
อิหยัง
ตาพัดใดข้างหน้า
เราก็วานใส่ก็ได้จ้ะ
น้ำหวานซ้ายน้ำแม่นนะ
วันตาตาตาพัดใด
ไอ้โค้งก็ใส่
โอ้
มาเดี๋ยวนี้เด้อ
หวานคือกันด้วยกัน
อย่าลืมเด้อตอนมันแห้งผมเห็นอยู่เด้อว่ามันมีตอ
ว่าเป็นตะวันอยู่วังนี่
ย่างเลยย่างบ้านเลยล่ะ
เออเออเออ
แค่หน่อยคือยังบาดเป็นตะวัน น้องทองบนพอดีเนาะบาทเนาะ
ตามเพิ่นก็
หกศอก เก้าศอกกันดอกคุณบาทนะ เห็นบ่ปลามันโดดเราหรอก
ปลามันหรือปลาหยัง
ปลามัน นี่คือห้าวแล้วไว้แท้
เพิ่นด่างว่าไงเนาะ
ได้บ่
ได้อีกแล้วเนาะ ถ้าวานเฮียก็สิได้ตัว เนี่ย ไม่ใช่ล่ะ
นี่นี่
นี่ดิ
เออเออเรา
บาทคือบ่ถือบาท
<laughs> ห่วยสิว่าจั่งใดซั้น
ปลาครับควง
ปลาคาบของปลาคาบของ
ไปป่า ผมหลุดออกหมดแล้ว
ป่าอยู่ในป่า
ทันได้ออกมานอนทันได้มืด
คำเหรอ อยู่มันตรงนี้นะ
อุ้ย
มันข้างมัน
เบิดไปเถอะ
เบ้ย
เอามาดังนี้
<laughs>
มันบ่แตก
คือเบิดไวแท้ติ
ไปหลายวันไปไทยเบิดเขาป่าเด้เนาะ
ตื่นเฮียนาน
ตื่นเหีย
ตื่นเหียมัน พู้นน่ะ เสียงมันสวบปลาน่ะ
นี่ป่า ป่าไปไรทางไหนออกมากี่บาท เฮ็ดหน่อย เมียน
หัวตะวันใส่หัว
นะ วันนี้เหือออกมาวันเจ้าของแห่หน่อยเมียแห่ สั่นเมีย เอาเจ้าให้ ไปกันให้ไปเลย เอา
GoPro ก็บ่ได้ชาร์จแบตซะเดะเลยถือกล้องตัวนี้มา บ่ได้ถ่ายจักเทื่อหลาย
บ่ออกงานตะเกียน
บ่ออกงานจักเทื่อหลาย
เดี๋ยวตัวนึง
ปลามันตื่นกล้องบ่วะ
น่ายังได้ปลาปืนกองยังมันได้เดิน
แม่น
คำมันละเฮ้ย
เมื่อหนาวก็มาทำนี้
นี่
เดี๋ยวลองท่าเบิ่งตอนมืด
งาน
ว่าสิเป็นจั่งใดครับ
เพิ่นในบ้านตั้งสองเที่ยแล้ว
เป็นใด แห ที โอ ที ได้ฮอดปลาเสียดธงเนาะ
รุ่นมก
หือ
ปลามกมานี่
ปลาหมก ปลาหมกปลาทอดติ เป็นใดครับน้าแมน
ทำตึกๆอยู่ตัวไม่ตะลุนนี่แหละ
โอ้ยออกแล้ว
ออกเบิดมา
ออกออกเบิด โอ้ เพียเพีย
ได้อยู่
นี่อยู่
นี่นี่ออกขึ้นนี่ก็ได้ครับ
<laughs> ล้างปลาในถุงเลยเด้อล่ะ
เออมันก็ไหลออก
ยื้อมันตามเตือนนั่งผลบาด
โอ้มันสิเหี่ยแล้วไงเลย
ติดปากฟุ้งนั่น
เหี่ยนี่นะเอาปลาขึ้นบ่
เห็นบ่
ติดปากฟุ้งนั่น
นะเอาปลาขึ้นบ่มันสิเหี่ยได้ครับตกตกลงเล่นลงน้ำบ่ได้
เห็นอยู่ตัว
นี่ให้มันตกตัว
เออ
เนี่ยเอาปลากัน
ใส่เกลือบ่ครับ
นี่เกือบใช่ป่ะ
เห็นเห็นอยู่ว่าใส่หรือว่าใส่
นี่ดิเอา
บ่แม่น
ฮะ
เอา
ถามว่าสิใส่เกลือบ่
เออก็ว่าสั่นได้ไหม
ใส่ไหมนี่นี่
<laughs>
เนี่ยใส่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่เกือบบ่ครับว่าสั่นว่า
เอ้า
ปลากระแยงนั่นกำคักเด้อ
เห็นอยู่ว่าเขาบ่ใส่แหมเออ
ใส่ใส่
ปากเขาอยู่บ่
ปลาแยงนั่นปักมือนั่น
ว้า อ่าเดี๋ยว
เป็นสิบเลยวะ
ปลาปลาน้ำ
ใส่เกือบบ่ครับว่าสั่นว่าตีนเพิ่มก็รอเดียวถามเขาว่าเขาใส่เกือบบ่ว่าสั่น
ปลาน้ำ
บาเด้อ
เออ
โอ้ยตบตบเตี้ยตบเตี้ย
วาย
<laughs>
ให้กึกกึก
เอ้าพรานปลามันก็ต้องถูกแด่จักหน่อยหั้นล่ะ
เออเขาสิฮู้จักความ
ที่บ่ได้ให้อยู่บ่ครับ
<laughs>
เออ
อ๋อไปเรียนอยู่ไหนแล้วมาแม่
มีต้นครับ
เพิ่นหาปล่องลงอยู่
ลงมาได้ครับน้ำไหล
<laughs>
กิ่งลงมาโลด
ไปกินลงมาเก็บน้ำซอยวะล่ะ
แต่ยุคนี้ยังบ่ได้เก็บน้ำใส่เฮาอยู่
อิหยังล่ะบัด
มันกล้าปักเก่าอยู่บ่ลุงแม่
ป๊าดตัว
ไปกับมันคักอยู่ดิ
สองเตียน
ปานนั้นว่ามีคาถาดี
วันกับบำเพ็ญกุศลเราโดนเราพันน้ำปักเขา
จักจักลายเป็นห่วงแนวอะไรเด้
ฮะ
ในมันใส่เกือบบ่สั่นก็ทั้งเห็นว่าเฮาใส่ตีนเปื่อม
เออ
ในมันใส่เกือบบ่ว่าซั่นว่า
เอ้าปล่อยแต่ปลาบัดนี้เบิ่งสิได้ปรับเด้อบัดนี้ตัวละขวดเด้อ
โอ้ย
ไม่แห้งวานอยากได้เลยเฮ้ย
เออมีเหตุผลบัดนี้ตัวละขวด
บ่ได้เด้อบ่ได้เด้อ
เชี่ยเชี่ย
ลอยบ่ได้เลยฮอดใส่แล้ววะ
เสียเสียเลยตัวละขวด
เชี่ยเลยตัวละขวด
นี่นี่นี่มันหยามันหยามันหยาบ่บ่อยู่ข้างใต้มันหยาอยู่ข้างใต้บ่ของเลยปวดแม่แฮงไปแล้วไปเห็นบ่หยาอยู่
ยังยังครับ
เออนั่นล่ะเอามาอืมตื่นกล่องซื่อๆดอก
เนาะ
นะฮะ
โอ้นั่นไอ้วันน้ำหมูเด้
ยังน้ำพดบ่
ยืนห้อย
ฮะ
ยังน้ำพดบ่
แม่น
โอ้ยเจ้าปวดเสียรถ
ปวดให้คอบ่เด้อนี่
ใจเย็นคือยัง
แหเพิ่นแฮงหนักมันแปดโลพุ่นเนาะ
ยังน้ำสายเย็นเนาะ
ไกลแล้วปลา ตกเป๊ะ <laughs>
ตุ๊บเอาเปลือกหอยออกก่อน
ระวังไว้เด้อตัวละขวดนะ
จอบอยู่มานี่ผมถ่ายกล้องเป็นหลักฐานไว้เลยนี่
โอ้ตัวตัวบ่ได้เด้อตัวได้แต่ตัว
หลุดปั๊บนี่
เสียปั๊บเลยมั้ง
นับเลย
หนึ่ง
หนึ่งติ <laughs> ต้องว่าตัวละขวดเด้ถ้าว่าตัวละเมานี่ตกขาดทุน
แต่ตัวละพ่อเลยเกมเลย
ตัวเกมเลยล่ะเลยเอ๋ยโอ้
ตัวเดียวพอเลย
เดี๋ยวบ่ได้บ่ได้เอ้ยบ่พลาดดอก
ว่ามักบ่มักเบิ่งหลังเสือเด้อ
อิหยัง
สอเลาขาว
ยังคำมาเดยังเห็นอยู่
<laughs> ส่องไฟใส่เนาะ
น้องบอลเห็นได้คำมาเดยังเห็นอยู่
เออ บาดนี้ส่งปลดโดนแหน่จักหน่อยเฮ้ยซิดถือกล้อง
มันได้สองเบรกมันบ่ผิวมั้ง
โค้งหลายๆบ่พากันเบรกนะติ เบรกสองเที่ยหนึงติโค้งหลายๆก็ได้
เบรกสองเทียได้นั่งหาต้องบักดุน
เนาะ
เรียกว่าที่มาเร็วนะเร็วบ่จัด เร็วแบบเดียวสิบห้านาทีว่าซั่นว่า สไตล์นั้นแม่นบ่แม่นดอกสิบห้านาทีแล้ววะ
ฮอดบ่สามสิบห้านาที
เอา
เบียร์สองขวดอัน เท่าเดียวกันดอกซั่น
เฮาขับซื่อๆดอก
กินด่างติ
ครับ
เป๊ะเป๊ะจ๋อมจ๋อม
บ่ได้ดอกคุณของมือเราคุณ
<laughs>
ปุ๊บว่ะ
น้ำลายขนาดนี้
ถ้าถ้ารุ่นอยู่เดะนี้จ๋อมบัดใดวะ <laughs>
อะไร มือใหม่มือใหม่ใจเย็น
มื้อหน้าให้มันจับแหแหน่นะน้าแม่น
แต่สร้างแหก็บ่คืออยู่
ได้
<laughs>
ลองมือนี้ด่างนิดหน่อยก็บ้านเป็นน่ะ
เอาดังเอาดังแง่นี่ไป
วันแล้ว บ่ไหวหรอก
ปานนั้นอยู่น้ำโขงน้ำโขงอยู่ใกล้น้ำโขงพะนะโอ้
โอ้ผม
เราผมบอกว่าเราแม่โขงซั่นว่า
บ่ได้หาเคลียร์ดิ
โอ้รู้จักแต่เราแม่โขง
นี่ เราเออเราคือใช่
ฟังผิดซื่อๆ
มันได้กินบ่แม่ของมันน่ะ
ติ
เออ
โอ้ทันเด้อ ขวด
โอ้ระวังเด้อตัวนั้นเงี่ยงเด้อ
โอ้เอาแล้ว
มันเป็นหยังแนะนำ
เองดอกมาครับท่านฤาษี
งั้นเป่าให้ดอก
ปลากดบ่นั่นปลากระแยง
ฤาษีนั่นยังบ่สู้ข่อยข่อยมีน้ำเปล่าอยู่นี่อยู่ในมือพี่
ปรากฏเด่น
ปลากดรุ่นน้อยน้อยรุ่นนั้นอยู่อันนั้นเนาะ รุ่นอยู่ฝายอั่นบ้านโคกนั่นแหม
งาน
คือสิส่ำนี้ล่ะเบิ่งทรง
ทำแล้ว
โอ้ปลาปีเดียวบ่น่าสิส่ำนี้นะ เบ้ยหักเงี่ยงพร้อมแน่นอนแล้ววะ
อ๋อเห็น
หักแล้วกอดใส่เสื้อไว้เด้อ
เห็นเห็นอันอาจารย์บาสห้าเห็ด หักจำเอา
หักแล้ววางใส่ต่อหน้าเจ้าของนี่ล่ะเงี่ยงมัน บ่ซั้นก็
ยังเหยียบเนี่ย
บ่ซั้นก็คาไว้เหี้ยให้นำแม่นล่ะ
เอ้า
นั่นเสียงหยังวะ
หอยหอย
เดี๋ยว
เออ รอดไป
หอยหอยหอย
ต้องเด็กหลายปานนั้นติเลยเดี๋ยวนี้
โอ้หลายอยู่
หลายอยู่รอบนี้
ครับมันนี่ไอ้นี่
ถูกปลาฝูงพอดี ขึ้นเป็นแพอยู่เนาะเมื่อกี้เนาะ
นี่ เดี๋ยวนี่
เดี๋ยวนะ อันเผาหลุดเดี๋ยว
เข้าหลุดบ่ครับเอ้า
โอ้ยทันบ่นัว
โอ้ผมเฮียน่ะ
รวมตัวเราวานลงหั้นเมื่อกี้นี่
คนคุ้ม คุ้มเฮีย
บ่สู้เลย
หึ
บาดต้องวันไปทางหน้าพุ่น
แม่นหว่านคุมตีนด่างเลาพอดี
ปลาอกน้ำเราก็ได้
โอ้สิได้ไปย่างเพิ่นเด้อเพื่อนโทรศัพท์ หาบ่เห็น
ครับครับนี่คือนี่คือ
พี่มองเพียนแปลนละ
นี่แปลนแล้วเนี่ยนี่ก็แปลนแล้ว
เดี๋ยวสิลงมานำ
ว้ายได้เสย แสดงว่าขึ้นมันขึ้นอยู่เดินพี่ พูดนะขาวจานพันเลยครับเบ้ยมาเด้อเลย
โอ้ออกแล้วเดี๋ยว
หึ
ออกหมดแล้ว
ไม่คืออยู่ออกเบิดดี ดี
เอ
พูดนะ
อสี่ก่อน
นายอย่าสะบัดแข้งนะมันหลุด
เออแบบนี้ก่อนแบบนี้ก่อนเดี๋ยว
ยังฟ้าเฝ้าขึ้นมาตัว
เอาอันนี้ไปให้กลางเลย
โอ้มาหันที่เนาะ
บัด
เมียน ว่าลงเลิกกว่านี้จักหน่อยพอดีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเย็น
ครับ ใส่ไว้
เดี๋ยวไป
หมด
โอ้ให้เป็นพระเอกเลยมื้อนี้
เอา
เสื้อละเสื้อละเสื้อละคาถาดี แต่ว่ามันโดดออกหลายกว่าเด้ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวปัญหามันเป็นเรื่องเลย
งั้นหลอด หลอดแฮเราเด้
แหนดังไง
มันตกซ้ำของอัน
นี่ของบัสนี่ที่ตรงนี้
ของบาทพอดี
แหสองเส้นพอดียังวะ กระเส้นเจ็ดก็น้อยพอ
บัสอันนี้จะขึ้น
ไปสิเลย
โอเค
บัส
นั่นถือไปเลย
เนี่ยเส้นเจ็ดบอบตอน
แม่น
นี่ขึ้นมาทางทั้งหมดเลย
โอ้ยปวดตาพอดี ปวดตามากัน
เอาดิ
ไปซิว
ลัดทางมาเลย
โอเคเออดำเลย
เดี๋ยว
มึงเด้อ
เออนี่ นี่มือตัว
ข้าวหวานต้องต้องปลดช่วยกัน ได้เก็บอารมณ์ให้
โอ้ทางนี้ก็พอทางนี้ครับพวกนะปลา
ปลาของออกก่อน
อ๋อ ลงบวกลงบวก
เดี๋ยวครับ
มาฮะปลาห้องมาดิ
เอาปลาเฮาติ
ปลาห้อง
โน้มันขึ้นรุ่นอยู่สิเนาะเมื่อนประมาณเมื่อน
โอ้มันมือเขาวานเนี่ยรุ่นรุ่นพี่รุ่นพี่เนี่ยขึ้นเนาะรุ่นพี่เนี่ยขึ้นแต่น้อยๆสิบ่มีดอก
มันบ่อยู่เหียแล้ว
บื้อ
รุ่นนี้จ้างกับบ่อยู่นี่
<laughs> รุ่นเบิดเนาะ
ดงเด้งดงเด้ง อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนมือก็ได้ครับถ้าเมื่อย เดี๋ยวกล้องฝากน้องบอลไว้
มามาพี่พี่ อ๋อ เดี๋ยวตัวนี้
ช่วงโควิดเนาะแฮงเงียนคักเนาะ
แม่น
โอ้อยากมาดิอยากมาดิอยู่ เคอร์ฟิว
ก้มหัวมาไกลได้ไหม
หมดตัวอย่างสุดนะ
ลูกเมียเมียมัน
อยากเบิดตูดีตัว
ออกไป
ไปแล้ว
ฮะ
ไปแล้วเอาแล้ว
หมดแล้วครับ
เตรียมลูก
หามาเตียมือก็ได้ บาดไปเอาดังเงี้ยผมซื้อบ้านดังมาดอก
บ้า
ต้องตอนนั้น
เจ้าบ่บอกเนาะข้อยสิเอามาให้สาปลาซัคเกอร์ซื่อ
สรุปยอดติแต่ว่าหังเบิ่งปลา <laughs> โอ้ยขี้เกียจเมื่อวานปลาขาวเด
ปลามุดตมปลามุดตม
้ โอ้
เอาเบิ่งปลาขาวก่อนเอาออกก่อน
มันว่าสารูปยอดได้ไหมยัง
เห็นปะ
ได้เยอะแยะเลย
ช็อกเกอร์
ที่ใส่กะละมังมัน
อืมปลาซ็อกเกอร์ก็เตรียมถุงปุ๋ยแล้ว <laughs>
มาละต้องตัว
ไปครับ โอ้แบกใส่ลังคักด้วยครับปลากระแยงเด้
จัง บ่เขา
บ่เข้าใส่บ่เข้าเสือแต่ว่าถือลัง
เออแม่นเขาเนื้อเต็มๆ
อันนี้ปลาทั้งเบิดด้วยครับอยู่ในถุงปุ๋ยนี่ ไปครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับอีสานบ้านๆก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ หมุนป้าหมุนดวงกลับอีกเฮาบาดนี้